สำหรับผู้เล่นใหม่สร้าง ไอ ดี ใหม่ หรือ คนที่อยากได้รูนเพิ่ม ผมก็อยากจะแนะนำวิธีง่ายๆ ที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป โดยเริ่มต้นจากหน้าของฮีโร่เลือกที่ตัวละครใดก็ได้นะครับ แล้วก็กดไปที่แนวทางตรงนี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็นการสอนเกี่ยวกับ ROV ทั้งหมดเลย ซึ่งหากเราทำแบบทดสอบต่างๆเสร็จ ก็จะได้เหรียญทองกับเหรียญเงินมาแลกของรางวัลหน้านี้นะครับ ก็จะมีให้แลกตั้งแต่เอฟเฟกต์ต่างๆ เพชรแดง ลูกแก้ว กรอบโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์ ท่าเต้น และสิ่งที่ผมจะนำเสนอคืออันนี้ครับ อันที่อยู่ข้างล่างสุดนี้ รูนเลเวลสาม สามสิบ ชิ้นนะครับผม ซึ่งมันจำกัดรับได้สูงสุดอยู่ที่ สอง ครั้งเท่านั้นเอง เท่ากับว่าเราจะได้รูนเลเวลสามนะครับผมทั้งหมด หกสิบ รูนด้วยกัน หลังจากเราทำแบบทดสอบเสร็จ กดแลกของรางวัล เราก็จะสามารถมารับของได้ที่กล่องจดหมายตรงนี้นะครับ กดรับ กดคลัง ทั้งหมด อัญเชิญรูน แล้วก็เลือกกันเลยครับว่าอยากอัพรูนไหน แค่จำชื่อรูนให้ถูกก็พอแล้ว หลังจากเราเลือกอัพรูนแล้ว เรายังสามารถย่อยรูนเก่า เพื่อเอาชิ้นส่วนรูนเพิ่มได้อีกด้วยนะครับ โดยจะคิด หนึ่ง รูนต่อ ห้าสิบ ชิ้นส่วนรูน อย่างอันนี้ผมย่อยไป ยี่สิบ รูน ก็จะได้อีก หนึ่งพัน ชิ้นส่วนรูน คืนกลับมาด้วยวิธีนี้นั่นเอง บอกได้เลยว่าช่วยรัดให้กับคนที่เล่น ไอ ดี ใหม่ได้อย่างแน่นอน ส่วนแบบสอบถามที่ต้องทำก็เป็นพวกคำถามง่ายๆครับ แล้วก็ไม่ได้ต้องกลัวทำผิดด้วย เพราะว่าสามารถย้อนกลับไปได้ แล้วสมมติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ ไม่แลกของอย่างอื่นเลยนะครับ จะเอาแต่แบบรูนอย่างเดียวเลยเหมือนกับผมเนี่ยนะครับ หลังจากที่เราตอบคำถามหมดแล้ว และแลกรูนเลเวลสามนะครับผม หมดแล้วเนี่ย เราก็จะเหลือ เหรียญเงินอีกกว่า สี่ร้อยสามสิบ แล้วก็เหรียญทองอีกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งก็จะสามารถมาแลกชิ้นส่วนรูนตรงนี้ได้อีก เจ็ด ครั้ง เท่ากับว่าเราจะได้ชิ้นส่วนรูนทั้งหมด อีก สามหมื่นห้าพัน ด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าเทคนิคนี้คือรับรูนกันจุกๆไปเลย นะครับผม ซึ่งก็โอ้โห แล้วแต่คนเลยครับว่าคนจะอัพสายไหนเล่นสายไหนชอบแบบไหน นะครับ แต่ว่าน่าจะรูนแม็กไปหลายตัวครับ ผมว่านะ อย่างต่ำก็สองสายครับ แล้วก็ถ้าหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาด้วยนะครับ แล้วผมก็จะหาข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเกม ROV มาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเยอะๆเลย สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไว้เจอกัน สวัสดีครับ